หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลาดถ้อยและทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพรรณวณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องการผูกไมตรีนะคะการผูกไมตรีเอ่อเราลองนึกสิว่าเราจะไปเป็นเพื่อนกับใครเนี่ยเอ๊ะจะผูกไมตรีทำยังไงดีนะคะมีคำโบราณเขาบอกเอาไว้ว่าใครจักผูกโลกแม้รัดรึงนะใครที่อยากจะผูกโลกเนี่ยไว้ให้แน่นๆเนี่ยนะเหล็กเท่าลำตาลตรึงไปมั่นนะคะมนมายาเนี่ยนะผูกนานหึงหายเสื่อม ผูกเพื่อไมตรีนั้นแน่นเท้าวันตายนะคะอ่าลองแปลดูนะโลกเนี่ยนะจะผูกโลกในที่คงไม่ใช่โลกที่เป็นพื้นดินอะไรเงี้ยนะฮะผูกโลกนี่ก็แบบว่าผูกใจคนนะฮะผูกหมู่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะรัดตรึงเนี่ยให้ผูกติดกันจะเอาใจคนเนี่ยนะคะลำตาลก็คือต้นต้นใหญ่ของต้นตาลเนี่ยตรึงให้อยู่กับที่ให้มั่นคงเนี่ยนะฮะจะไปเอาเหล็กท่าลำตาลมาตรึงใจคนเนี่ยมันก็ไม่มั่นคงหรอกนะฮะมนมายามนคาถาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะยาแฝดเสน่ห์ยาแฝดเอ่อทั้งหลายมาผูกเนี่ยนะฮะเอามนกฤตยามนทั้งหลายมาผูกให้คนมารักเราเนี่ยนะฮะนานไปนะหึงเนี่ยแปลว่านานไปนะฮะมันก็จะหายมันก็จะเสื่อมไปนะฮะแปลว่าเอาเหล็กมาผูกก็ไม่อยู่นะเอามนมายาแล้วมาผูกอ่าแล้วจะผูกใจทำได้ยังไงนะถ้าเอาไมตรีสิคะผูกนะฮะผูกเพื่อไมตรีนั้นแน่นเท้าวันตายเท้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเท้าคนนะคะแปลว่าตราบเท่านะฮะถึงขั้นถึงจนกระทั่งถ้าจะผูกคนเนี่ยต้องผูกด้วยไมตรีนะคะบอกว่าโลกเนี่ยคือหมู่ชนเนี่ยใครจะผูกไว้ด้วยสิ่งไรเนี่ยเหล็กถ้าลำตาลโตใหญ่มัดตรึงไว้ก็ไม่แน่นนะจะใช้มนต์คาถายาวิเศษนานเข้าก็เสื่อมหายผูกด้วยไมตรีนะจนไมตายก็ยังอยู่แน่นไม่แคลนคลอนเห็นไหมคะว่าเขาพูดถึงความมีไมตรีเนี่ยเราจะผูกกันก็เอาใจต่อใจผูกกันเอาอะไรมาผูกไม่ได้นะคะถ้าเอาใจกับใจผูกกันเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขานะถ้าเราผูกด้วยไมตรีนะก็ก็จะผูกได้นานนะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่สมัยโบราณได้บอกมาแล้วว่าใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะเราจะผูกอะไรกับใครก็จะใช้ใจนี่แหละผูกใช้ไมตรีนี่แหละผูกนะคะมันก็อยู่ได้นานหน่อยนะคะหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพรรณวณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า